ค่ะกราบสวัสดีท่านผู้ประกอบกิจการทุกท่านนะคะ ในร่างฉบับแรกที่ดิฉันจะมากล่าวสรุปข้อสาระสำคัญก็คือร่างประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์และวิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับการให้บริการกระจายเสียงค่ะ โดยลำดับการนำเสนอนะคะ จะนำเสนอในเรื่องของความเป็นมาก่อนเป็นลำดับแรกนะคะ ถัดจากนั้นจะนำเสนอในเรื่องของสาระสำคัญของตัวร่างประกาศฉบับนี้ค่ะ และก็จะเข้าสู่ประเด็นการรับฟังความคิดเห็น และก็แสดงความคิดเห็นสาธารณะนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่ตัวร่างประกาศค่ะ ก็จะขอเล่าให้ทราบถึงในเรื่องของกรอบระยะเวลาหรือว่าการดำเนินการรวมถึงที่มาต่างๆนะคะ ในการที่สำนักงานกสทช.จำเป็นที่จะต้องออกประกาศฉบับนี้ค่ะ จากลักษณะของความเป็นมาต่างๆนะคะ ก็จะเห็นได้ว่าการดำเนินการของกสทช.เองนะคะ ถูกดำเนินกำหนดให้มีการดำเนินการ เรียกคืนคลื่นความถี่สำหรับหน่วยงานภาครัฐนะคะ ให้แล้วเสร็จตั้งแต่ปี 2560 แต่เนื่องด้วยมีคำสั่งคสช.ออกมาให้มีการขยายระยะเวลาการเรียกคืนคลื่นความถี่ออกไปอีก 5 ปี ซึ่งระยะเวลา 5 ปีที่จะครบก็จะเป็นวันที่ 3 เมษายน 2565 ที่จะถึงนี้ค่ะ ฉะนั้นก่อนครบระยะเวลาดังกล่าว กสทช.จึงมีความจำเป็นต้องออกหลักเกณฑ์ที่มีความเกี่ยวข้อง เพื่อที่จะให้การดำเนินการภายใต้บทบัญญัติแห่งกฎหมายดำเนินการไปได้ครบถ้วนทั้งหมดนะคะ โดยระยะเวลาในการดำเนินการ เราก็จะมีห้วงระยะเวลาในการดำเนินการตั้งแต่ช่วงเมษายนที่ผ่านมานะคะ จนกระทั่งถึงเมษายนปี 65 ก็จะเข้าสู่กระบวนการที่จะเปลี่ยนผ่านไปสู่การเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะ การดำเนินการทั้งหมดเราจะมีการออกร่างประกาศนะคะ ทั้งหมด 6 ฉบับด้วยกันค่ะ ซึ่ง 6 ฉบับดังกล่าวนะคะ ก็จะสามารถที่จะดำเนินการได้โดยประกาศทั้ง 6 ฉบับนะคะ มีการดำเนินการนะคะ โดยร่างประกาศฉบับแรก จะเป็นประกาศว่าด้วยเรื่องของการจัดทำแผนการใช้งานคลื่นความถี่นะคะ ในระบบ FM ค่ะ ถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของการกำหนดในเรื่องของมาตรฐานทางเทคนิคของคลื่นความแผนคลื่นความถี่ในระบบ FM นะคะ ฉบับที่ 3 จะเป็นในเรื่องของร่างประกาศในเรื่องของแผนความถี่วิทยุกระจายเสียงระบบ FM กำลังส่งต่ำค่ะ ฉบับที่ 4 ค่ะ จะเป็นเรื่องของมาตรฐานทางเทคนิคเรื่องของระบบวิทยุกระจายเสียง FM กำลังส่งต่ำค่ะ และฉบับที่ 5 จะเป็นในเรื่องของร่างกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์วิธีการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่สำหรับการให้บริการกระจายเสียงนะคะ ซึ่งก็จะเป็นสาระสำคัญที่ตัวดิฉันเองจะเป็นผู้สรุปในเรื่องของร่างหลักเกณฑ์ฉบับดังกล่าวนะคะ และสุดท้ายจะเป็นร่างประกาศกสทช.เรื่องหลักเกณฑ์ป้องกันการรบกวนการใช้งานคลื่นความถี่ของสถานีวิทยุกระจายเสียงต่อวิทยุการบินค่ะ ในร่างประกาศฉบับที่ 1 2 3 4 และ 6 นะคะ จะมีการนำเสนอและนำสรุปในลำดับต่อจากร่างประกาศฉบับที่ดิฉันนะคะ จะทำการนำเสนอนะคะ ซึ่งร่างประกาศฉบับนี้นะคะ ก็จะมีข้อสาระสำคัญที่มีความเกี่ยวข้องหลายประการนะคะ ในเรื่องเกี่ยวกับการอนุญาตนะคะ ให้ใช้งานคลื่นความถี่ โดยลักษณะของการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่นะคะ เราก็จะมามองภาพรวมก่อนนะคะว่าหลักเกณฑ์วิธีการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ ไล่ลำดับไปจนถึงกระทั่งการจะเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการจะเป็นภาพรวมอย่างไรนะคะแล้วถึงจะเข้าไปกล่าวสรุปถึงสาระสำคัญของร่างประกาศฉบับนี้เป็นการเฉพาะค่ะ เริ่มต้นค่ะ เริ่มต้นเองในสำนักงานกสทช.จะมีการจัดทำแผนความถี่วิทยุในระบบ AM FM และ FM กำลังส่งต่ำขึ้นมาก่อนซึ่งก็จะเป็นตัวร่างประกาศฉบับลำดับถัดไปที่จะได้มีการนำเสนอนะคะเมื่อร่างประกาศฉบับทั้ง3ฉบับนี้ออกมาแล้วเนี่ยก็จะทำให้เกิดแผนความถี่วิทยุทั้ง3ระบบนี้ขึ้นมา การเกิดแผนความถี่ทั้ง3ระบบนี้ขึ้นมาเนี่ยการจะนำคลื่นความถี่ไปใช้ได้เนี่ยจะต้องผ่านประกาศหลักเกณฑ์วิธีการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ในฉบับนี้ก่อน โดยวิธีการอนุญาตเราจะอนุญาตให้ใน2กลุ่มลักษณะด้วยกันก็คือกลุ่มแรกเป็นการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่เพื่อให้บริการในกิจการบริการสาธารณะและชุมชนนะคะ ต่อไปก็คือเป็นลักษณะของการอนุญาตเพื่อให้บริการในกิจการบริการทางธุรกิจค่ะซึ่งการอนุญาตให้บริการทางชุมชนและธุรกิจนั้นจะมีวิธีการอนุญาตที่แตกต่างกันนะคะในสาธารณะและชุมชนจะเป็นวิธีการอื่นที่ไม่ใช่การประมูลแต่จะเป็นการเปรียบเทียบคุณสมบัตินะคะ แต่ส่วนในเรื่องของกิจการบริการทางธุรกิจจะเป็นการอนุญาตด้วยวิธีการประมูลเนื่องจากพรบประกอบกิจการและพรบองค์กรจัดสรรคลื่นความถี่ได้มีการกำหนดไว้ค่ะว่าการนำคลื่นความถี่ไปใช้นะคะโดยหลักการแล้วจะต้องนำคลื่นความถี่ไปใช้ด้วยวิธีการประมูลเท่านั้นนะคะเว้นแต่กรณีที่จะได้มีการกำหนดไว้เป็นอย่างอื่นค่ะ ลักษณะของการอนุญาตด้วยวิธีการทั้งสองเรื่องดังกล่าวนะคะก่อนที่เราจะเข้าสู่กระบวนการอนุญาตสำนักงานกสทช.เองจะทำการทำประกาศเชิญชวนนะคะให้ผู้ที่มีความสนใจเข้าสู่กระบวนการก่อนนะคะเพื่อขอรับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะ การขอรับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่เราก็จะให้ผู้ที่มีความประสงค์ยื่นขอรับอนุญาตด้วยการยื่นคำขอตามแบบที่กำหนดและหลักฐานรวมถึงการชำระค่าธรรมเนียมนะคะตามที่ได้มีการกำหนดไว้ท้ายประกาศฉบับนี้ค่ะโดยประเภทใบอนุญาตเราก็จะทำการอนุญาตตามแต่ละประเภทนะคะซึ่งขั้นต้นก่อนที่จะเข้าสู่การเป็นผู้รับอนุญาตให้ประกอบกิจการกระจายเสียงได้จะต้องเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่แต่ก่อนที่จะ เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ได้ค่ะจะต้องผ่านขั้นตอนนี้ก่อนค่ะคือกรณีของกิจการบริการสาธารณะและชุมชนจะต้องถูกพิจารณาในลักษณะของการคัดเลือกด้วยการเปรียบเทียบคุณสมบัติและเมื่อ มีการพิจารณาเปรียบเทียบคุณสมบัติแล้วนะคะจะถูกประกาศให้เป็นผู้สมควรได้รับใบอนุญาตในขั้นนี้ยังไม่ถือเป็นผู้ได้รับอนุญาตนะคะแต่จะถูกประกาศให้เป็นผู้สมควรได้รับอนุญาตก่อนส่วนการประมูลเช่นเดียวกันค่ะก็เมื่อผ่านกระบวนการประมูลมาแล้วนะคะก็จะมีการประกาศนะคะรายชื่อผู้ชนะการประมูลและระดับการประกอบกิจการซึ่งตรงนี้เองนะคะก็จะกล่าวในสาระสำคัญนะคะว่าการประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูลและระดับการประมูลเนี่ยจะมีรูปแบบและกลไกในการดำเนินการอย่างไรนะคะภายหลังจากที่ผ่านขั้นตอนการประกาศผู้สมควรได้รับอนุญาตและประกาศรายชื่อผู้ชนะการประมูลแล้วค่ะก็จะเข้าสู่กระบวนการพิจารณาอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะ ซึ่งการพิจารณาอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ ก็จะมีการให้ดำเนินการตามเงื่อนไขที่กำหนดนะคะ เงื่อนไขแรกค่ะภายหลังจากที่เป็นผู้สมควรได้รับอนุญาตหรือผู้ชนะการประมูลแล้วจะต้องดำเนินการชำระค่าประมูลหรือค่าธรรมเนียมใบอนุญาตให้แล้วเสร็จตามระยะเวลาที่กำหนดและ 2 จะต้องทำการแจ้งข้อมูลสิ่งอำนวยความสะดวกก็คือเสาหรือสายที่ใช้ในการแพร่กระจายคลื่นความถี่ในวิทยุกระจายเสียงของตนเองให้กับเจ้าพนักงานนะคะไม่ว่าจะเป็นการใช้ด้วยตนเองหรือใช้ของผู้อื่นหรือใช้ร่วมกันก็ต้องแจ้งข้อมูลเหล่านี้เข้ามาเพื่อประกอบการพิจารณาโดยคณะกรรมการจะพิจารณาว่ามีความสอดคล้องกับแผนความถี่วิทยุที่ได้กำหนดหรือไม่นะคะหากมีความสอดคล้องกันและได้มีการชำระค่าธรรมเนียมโดยครบถ้วนแล้วก็จะดำเนินการออกใบอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะ ภายหลังจากที่เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่แล้วกระบวนการต่อไปก็ต้องดำเนินการยื่นขอรับใบอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงตามประเภทที่ได้รับการจัดสรรคลื่นความถี่ค่ะ ซึ่งก็จะเป็นสาระสำคัญตามร่างประกาศฉบับนี้ที่เราจะกล่าวกันค่ะว่าตัวร่างประกาศฉบับนี้คือภายหลังจากการดำเนินการทั้งหมดแล้วนะคะเราก็จะมานั่งพูดคุยกันว่าในลักษณะของการที่จะให้เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่จะมีสาระสำคัญในเรื่องต่างๆเหล่านี้อย่างไรบ้างนะคะ ในร่างประกาศฉบับนี้จะมีการกำหนดไว้ทั้งหมด7หมวดนะคะแล้ว1ภาคผนวก ในส่วนแรกจะกล่าวถึงในเรื่องของการบังคับใช้นะคะคำนิยามนะคะในส่วนที่หมวดแรกจะเป็นการกล่าวถึงในเรื่องของคลื่นความถี่ที่คณะกรรมการจะอนุญาตการแบ่งระดับการให้บริการนะคะหมวดที่2เป็นประเภทอนุญาตก็จะแบ่งเป็นประเภทสาธารณชุมชนธุรกิจและอายุใบอนุญาตค่ะหมวดที่3จะเป็นวิธีการอนุญาต ด้วยวิธีการประมูลหรือวิธีการอื่นนอกเหนือจากการประมูลหมวดที่4จะเป็นการขอรับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ซึ่งจะกำหนดคุณสมบัติการยื่นการตรวจคำขอและการดำเนินการของเจ้าพนักงานไว้นะคะหมวดที่5จะเป็นการพิจารณาจะเป็นการแจ้งในเรื่องของการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ก็จะเป็นการ ให้ข้อมูลเกี่ยวกับหรือการกำหนดหลักเกณฑ์เกี่ยวกับการเป็นผู้ชนะการประมูลผู้สมควรได้รับอนุญาตและการชำระค่าธรรมเนียมรวมถึงการออกใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ หมวดที่6จะเป็นสิทธิและหน้าที่ของผู้รับอนุญาตค่ะว่าภายหลังจากการเป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่แล้วจะต้องมีสิทธิและหน้าที่ในการดำเนินการอย่างไรบ้างค่ะหมวดที่7เป็นการกำกับดูแลการใช้งานคลื่นความถี่และภาคผนวกเป็นการกำหนดในเรื่องของค่าธรรมเนียมการอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่นะคะ โดยสรุปสาระสำคัญของหมวดที่1ค่ะก็จะกำหนดให้คลื่นความถี่ที่จะอนุญาตจะต้องเป็นไปตามแผนวิทยุสำหรับกิจการกระจายเสียงซึ่งเดี๋ยวในลำดับถัดไปจะมีการ อธิบายเกี่ยวกับตัวร่างประกาศเกี่ยวกับการกำหนดแผนคลื่นความถี่ให้ฟังนะคะว่าระบบ FM กำลังส่งต่ำนะคะแล้วก็แผนอื่นๆจะเป็นอย่างไรค่ะโดยคณะกรรมการอาจอนุญาตให้บุคคลร่วมใช้คลื่นความถี่ในกรณีที่มีภัยพิบัติเหตุฉุกเฉินหรืออื่นๆตามที่กำหนดได้นะคะ การแบ่งระดับการบริการกระจายเสียงค่ะคณะกรรมการก็จะอนุญาตในระดับการให้บริการนะคะออกเป็น3ระดับด้วยกันคือระดับชาติภูมิภาคท้องถิ่นค่ะทั้งนี้จะพิจารณาจากจำนวนคลื่นความถี่และพื้นที่การให้บริการของผู้รับอนุญาตให้บริการในแต่ละครั้งค่ะ ส่วนหมวดที่2ค่ะก็จะเป็นการอธิบายในเรื่องของประเภทใบอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะโดยการแบ่งออกเป็น3ประเภทด้วยกันก็คือกิจการบริการชุมชนนะคะกิจการบริการสาธารณะและกิจการบริการทางธุรกิจโดยจะอยู่ในร่างประกาศในข้อที่6ถึงข้อที่7ค่ะ ทั้งนี้ก็จะต้องมีการกันสัดส่วนไว้สำหรับกิจการบริการสาธารณะและกิจการบริการชุมชนไม่น้อยกว่า25%นะคะในแต่ละครั้งที่จะดำเนินการจัดสรรนะคะหรือการส่งสัญญาณที่จะอนุญาตให้ในแต่ละครั้ง ยกตัวอย่างเช่น การดำเนินการเพื่อจัดสรรคลื่นความถี่ในกิจการบริการทางธุรกิจหากจะดำเนินการนำคลื่นความถี่ทำการประมูล100คลื่นก็ต้องมีการกันไว้25คลื่นเพื่อใช้สำหรับกิจการบริการชุมชนและกิจการบริการสาธารณะเป็นต้นนะคะทั้งนี้คลื่นความถี่ที่ได้กันไว้25%หากไม่มีการใช้ประโยชน์และพ้นกำหนดเวลา3ปีคณะกรรมการก็อาจจะนำไปใช้ประโยชน์ในกิจการประเภทอื่นได้ค่ะ อายุใบอนุญาตในการดำเนินการของการได้รับอนุญาตเราก็จะกำหนดไว้ไม่เกิน7ปีนะคะซึ่งก็เป็นอายุใบอนุญาตที่เรียกว่าสูงสุดนะคะสำหรับกิจการกระจายเสียงตามที่พรบประกอบกิจการกระจายเสียงได้กำหนดไว้ค่ะ ถัดไปเป็นหมวดที่3ค่ะหมวดที่3จะกล่าวถึงวิธีการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่นะคะจะกำหนดไว้ในข้อที่8ถึงข้อที่13ค่ะโดยการกำหนดไว้ก็จะมีหลักวิธีการประมูลนะคะแล้วก็หลักวิธีการอื่นนอกจากการประมูลค่ะซึ่งการประมูลนะคะก็จะเกิดการประมูลเมื่อคณะกรรมการเห็นควรที่จะมีการนำคลื่นความถี่ออกมาอนุญาตก็จะออกประกาศเชิญชวนนะคะให้สาธารณชนรับทราบในรายละเอียดต่างๆและเข้าสู่การประมูลในแต่ละคราวไปนะคะก็จะมีการกำหนด ย่านคลื่นความถี่ที่จะใช้สำหรับการประมูลในแต่ละคราวแล้วก็จะออกประกาศเชิญชวนในแต่ละคราว ให้สาธารณชนทราบแล้วก็เข้ามา ยื่นแสดงความประสงค์เข้าสู่การประมูลคลื่นความถี่ในกิจการในแต่ละคราวไปนะคะ ส่วนวิธีการอื่นนอกจากการประมูลค่ะก็คือโดยวิธีการคัดเลือกเปรียบเทียบคุณสมบัตินะคะก็จะทำการพิจารณาเปรียบเทียบคุณสมบัติ ของผู้ที่จะได้รับการอนุญาตหรือผู้ที่สมควรได้รับการอนุญาตนะคะก็จะเป็นการพิจารณาถึงปัจจัยของความเหมาะสมศักยภาพของผู้รับอนุญาตโดยลักษณะของการดำเนินการก็จะต้องเป็นผู้ที่มีหน้าที่ตามกฎหมายมีวัตถุประสงค์ในการให้บริการกิจการสาธารณะหรือมีวัตถุประสงค์หรือหลักฐานเชิงประจักษ์ในการให้บริการเพื่อกิจการบริการชุมชนนะคะในส่วนนี้เองก็สะท้อนให้เห็นได้ว่าวิธีการอื่นนอกเหนือจากการประมูลจะเป็นการดำเนินการเพื่อกิจการบริการสาธารณะและกิจการบริการชุมชนนะคะนอกจากนี้ต้องมีความพร้อมทางด้านมาตรฐานทางเทคนิคที่จะสามารถดำเนินการเพื่อประกอบกิจการกระจายเสียงได้ตามมาตรฐานทางเทคนิคและตามแผนที่คณะกรรมการได้มีการกำหนดไว้นะคะทั้งนี้การดำเนินการในวิธีการดังกล่าวนี่ค่ะคณะกรรมการก็จะออกประกาศเชิญชวนให้ทราบล่วงหน้าเช่นเดียวกันเพื่อที่จะเข้าสู่กระบวนการการยื่นขอรับอนุญาตในการใช้งานคลื่นความถี่ทั้ง2กิจการค่ะ นอกจากนี้เองสำหรับผู้ประกอบกิจการตามมาตรา 74 ของพรบประกอบกิจการกระจายเสียงนะคะที่ยังมีการใช้งานคลื่นความถี่อยู่และประสงค์จะขอรับอนุญาตก็สามารถยื่นขอรับอนุญาตภายใน 60 วันนับตั้งแต่วันที่แผนประกอบกิจการกระจายเสียงผ่านการพิจารณาค่ะ ต่อไปนะคะเป็นหมวดที่ 4 ค่ะการขอรับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะก็จะเป็นการกล่าวถึงสรุปสาระสำคัญว่าผู้ที่ประสงค์จะขอรับอนุญาตจะต้องดำเนินการอย่างไรบ้างนะคะก็จะกำหนดไว้ในข้อที่ 14 ถึงข้อที่ 17 ค่ะ โดยผู้ขอรับอนุญาตจะต้องมีคุณสมบัติและไม่มีลักษณะต้องห้ามในการประกอบกิจการกระจายเสียงเช่นต้องเป็นบุคคลที่มีสัญชาติไทยจะต้องมีภูมิลำเนาอยู่ในพื้นที่การให้บริการในลักษณะของการให้บริการในกิจการท้องถิ่น หรือว่าการดำเนินการในลักษณะของจะต้องไม่เป็นผู้ที่เป็นบุคคลล้มละลายหรือบุคคลที่ถูกแบล็คลิสต์ในการกระทำความผิดเป็นต้นนะคะและการยื่นขอรับอนุญาตเนี่ยจะต้องยื่นพร้อมเอกสารและหลักฐานการชำระค่าธรรมเนียมทั้งหมดโดยครบถ้วนนะคะถึงจะถือว่าเป็นการยื่นโดยสมบูรณ์นะคะแล้วก็เข้าสู่กระบวนการพิจารณาไม่ว่าจะเป็นวิธีการประมูลหรือวิธีการอื่นซึ่งวิธีการประมูลหรือวิธีการอื่นในรายละเอียดของเอกสารต่างๆที่เป็นการขอรับอนุญาตในแต่ละคราวก็จะมีการออกมาพร้อมกับการประกาศเชิญชวนค่ะ ในหมวดที่ 5 เป็นการพิจารณาอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ค่ะก็จะเป็นเรื่องของการอนุญาตว่าหากเข้าสู่กระบวนการวิธีการประมูลหรือวิธีการอื่นแล้วเมื่อเป็นผู้ชนะการประมูลหรือผู้ที่ได้รับการประกาศว่าเป็นผู้สมควรได้รับอนุญาตจะมีการกำหนดสาระสำคัญว่าการพิจารณาให้ได้เป็นผู้ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่จะมีสาระสำคัญอยู่ในข้อ 18 ถึงข้อ 21 โดยผู้อนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ที่ประมูลค่ะก็จะเป็นผู้ชนะการประมูลและเป็นผู้มีสิทธิ์ได้รับใบอนุญาตในการใช้งานคลื่นความถี่เพื่อนำไปประกอบการพิจารณาขอรับอนุญาตในการประกอบการกระจายเสียงในกิจการธุรกิจต่อไปนะคะและการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่โดยวิธีการอื่นด้วยการคัดเลือกค่ะคณะกรรมการจะพิจารณาให้แล้วเสร็จภายใน 30 วันนะคะแล้วก็จะประกาศรายชื่อผู้สมควรได้รับ การใบอนุญาตให้ใช้คลื่นความถี่ และระดับการให้บริการตาม การใช้งานคลื่นความถี่จำนวนการใช้งานคลื่นความถี่และพื้นที่ในการให้บริการค่ะ ลักษณะสำคัญของผู้ชนะการประมูลนะคะก็จะต้องดำเนินการภายใน 30 วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับหนังสือแจ้งว่าเป็นผู้ชนะการประมูลนะคะก็คือการชำระค่าประมูลนะคะแล้วก็ในเรื่องของการแจ้งเรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกตามที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อสักครู่นี้นะคะและคณะกรรมการก็จะประกาศให้เป็นผู้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะ ในหมวดที่ 6 ค่ะจะพูดถึงสิทธิและหน้าที่ของผู้รับอนุญาตนะคะจะกล่าวไว้ในข้อ 22 ถึงข้อ 28 ค่ะโดยผู้รับอนุญาตเองนะคะหลักการจะต้องเป็นผู้ใช้คลื่นความถี่เพื่อการประกอบกิจการตามประเภทที่ได้รับอนุญาตหรือตามที่ได้มีการขอไว้นะคะด้วยตนเองและจะต้องไม่ก่อให้เกิดการรบกวนการใช้งานคลื่นความถี่ของผู้รับอนุญาตรายอื่น การยื่นขอรับอนุญาตประกอบกิจการกระจายเสียงตามแต่ละประเภทบริการจะต้องยื่นภายใน 30 วันนับตั้งแต่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ และต้องปฏิบัติตามเงื่อนไขการประกอบกิจการให้ใช้งานคลื่นความถี่โดย เคร่งครัดหรือว่าโดยครบถ้วนทั้งหมดนะคะโดยผู้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ถือเป็นสิทธิเฉพาะตัวจะโอนกันไม่ได้นะคะในกรณีนี้ก็คือการโอนคลื่นความถี่ทำไม่ได้แต่การให้เข้ามาร่วมใช้สามารถดำเนินการได้นะคะ การสิ้นสุดใบอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่จะเกิดขึ้นได้3กรณีใหญ่ๆด้วยกันก็คือ กรณีที่อายุใบอนุญาตสิ้นผลหรืออายุใบอนุญาตหมดลงเช่นได้รับอนุญาต7ปีครบ7ปีอายุใบอนุญาตจะสิ้นผลลงทันทีนะคะหรือกรณีที่คณะกรรมการเห็นชอบให้ยกเลิกใบอนุญาตซึ่งก็ขึ้นอยู่กับข้อเท็จจริงนะคะที่เกิดขึ้นหรือว่าการกระทำที่เกิดขึ้นว่าหากมีการกระทำมันเป็นการฝ่าฝืนจนเข้าสู่กระบวนการแล้วคณะกรรมการอาจพิจารณาให้ยกเลิกใบอนุญาตได้นะคะหรือถูกเพิกถอนใบอนุญาตเป็นต้นนะคะ กรณีการได้รับอนุญาตฉบับใหม่หรือการสิ้นสุดของใบอนุญาตส่วนนี้เป็นสาระสำคัญที่เราจะต้องอธิบายว่าการดำเนินการหรือว่าการจัดสรรให้ใช้งานคลื่นความถี่จะมีความยืดหยุ่นนะคะว่า ไม่ได้เป็นการคงตัวหรือว่าหากได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่1คลื่นแล้วจะต้องเป็น1คลื่นตลอดไปหรือขอแล้ว3คลื่นจะต้องได้รับ3คลื่นยกตัวอย่างให้เห็นภาพค่ะว่า ตัวอย่างเช่นในการประมูลคลื่นความถี่หากเรามีการนำคลื่นความถี่ล็อตที่1ออกมาแล้วมีผู้ประสงค์ยื่นขอรับอนุญาตรายหนึ่งขอรับใบอนุญาตทั้งหมดนะคะครอบคลุมทุกพื้นที่ในประเทศไทยเช่นในทุกๆภูมิภาคของประเทศไทย แล้วการประมูลในครั้งนั้นบุคคลรายนั้นเป็นผู้ชนะการประมูลนะคะเพียง1จังหวัดนะคะหรือว่า1คลื่นความถี่นะคะการอนุญาตของบุคคลนั้นเราจะเป็นการอนุญาตให้ในระดับท้องถิ่นนะคะถัดไปในลำดับเวลาต่อมากสทช.ได้นำล็อตคลื่นความถี่ล็อตที่2ออกมาทำการประมูล และพอเราประมูลไปแล้วเนี่ยรายเดียวกันค่ะก็มายื่น ขอเข้าสู่กระบวนการประมูลแล้วก็ชนะการประมูลอีกโดยการชนะการประมูลในล็อตที่2เนี่ย ถ้าชนะขึ้นมาเพิ่มอีก1จังหวัดนะคะก็จะถือว่าจะต้องถูกปรับเปลี่ยนระดับการให้บริการจากระดับท้องถิ่นให้เป็นระดับภูมิภาคหรือในกรณีที่มากกว่านั้นมีการยื่นการประมูลแล้วชนะการประมูลแล้วได้รับการประมูลหรือชนะการประมูลมากกว่า1ภูมิภาคนะคะก็จะถูกปรับให้เป็นระดับการให้บริการในระดับชาติเป็นต้นนะคะ ในทางกลับกันค่ะหากรายแรกชนะการประมูลในล็อตแรกแล้วนะคะครอบคลุมในหลายๆภูมิภาคแล้วเป็นระดับชาติหรือครอบคลุมในหลายๆจังหวัดแล้วเป็นระดับภูมิภาคแล้วเกิดเหตุการณ์ที่ยุติการให้บริการถูกเพิกถอนใบอนุญาตหรือยกเลิกการประกอบกิจการไปจนทำให้จำนวนใบอนุญาตเนี่ยค่ะลดลงเหลือเพียง1จังหวัดหรือ1ภูมิภาคก็จะถูกปรับในเรื่องของระดับการให้บริการจากระดับชาติเป็นภูมิภาคจากระดับภูมิภาคเป็นท้องถิ่นเป็นต้นนะคะ ในส่วนนี้เองก็เพื่อที่จะทำให้การอนุญาตในการดำเนินการในระยะต่อๆไปค่ะมีความยืดหยุ่นและก็สอดคล้องกับบริบทที่เป็นจริงค่ะ ทั้งนี้คณะกรรมการก็อาจจะดำเนินกระบวนอนุญาตเป็นการล่วงหน้าได้ด้วยนะคะซึ่งในกรณีนี้เองนะคะก็จะเป็นการกระทำเพื่อที่จะให้การออกอากาศในวิทยุกระจายเสียงสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องจากการเปลี่ยนผ่านไปนะคะในการทำเช่นนี้เนี่ยด้วยที่กสทช.ต้องการที่จะเตรียมความพร้อมว่าก่อนที่จะเข้าสู่การเป็นผู้รับอนุญาตจะต้องมีการประมูลหรือการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่เพื่อให้ผู้ที่มีความเหมาะสมจะเป็นผู้รับอนุญาตในกิจการบริการสาธารณะหรือชุมชนหรือผู้ที่จะชนะการประมูลในกิจการบริการทางธุรกิจได้ทราบล่วงหน้าว่าจะสามารถดำเนินการได้อย่างต่อเนื่องภายหลังจากที่คลื่นความถี่ในกลุ่มแรกได้ถูกเรียกคืนไปแล้วนะคะ หมวดที่ 7 เป็นเรื่องของการกำกับดูแลการใช้งานคลื่นความถี่ค่ะจะกำหนดไว้ในข้อ 29 สาระสำคัญคือในกรณีที่เจ้าพนักงานพบว่าผู้รับอนุญาตฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติในเรื่องดังต่อไปนี้คณะกรรมการอาจมีคำสั่ง ให้เพิกถอนใบอนุญาตทั้งหมดหรือแต่บางส่วนหรือมีคำสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องได้นะคะ ส่วนที่ฝ่าฝืนที่จะมีการออกคำสั่งก็คือกรณีแรกไม่ยื่นคำขอภายใน30วันนับตั้งแต่วันที่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่นั่นก็หมายความว่าเมื่อได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่แล้วภายใน30วันจะต้องยื่นขอรับอนุญาตประกอบกิจการถ้าไม่ยื่นคณะกรรมการอาจจะมีคำสั่งอย่างหนึ่งอย่างใดให้ผลของการได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่สิ้นผลไปหรือหากมีเหตุผลอันจำเป็นหรือสมควรก็อาจจะมีคำสั่งเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดเพื่อให้สามารถดำเนินการต่อไปได้นะคะต่อไปก็คือไม่เริ่มประกอบกิจการภายในระยะเวลาที่คณะกรรมการกำหนดการขอรับอนุญาตทุกครั้งค่ะจะต้องมีการแจ้งว่าจะต้องเริ่มประกอบกิจการในระยะเวลาอันสมควรนะคะภายหลังจากที่ได้รับอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่หรือประกอบกิจการแล้วค่ะหากไม่ดำเนินการคณะกรรมการจะมีคำสั่งให้แก้ไขให้ถูกต้องหรือมีคำสั่งเป็นอย่างหนึ่งอย่างใดกรณีที่ไม่ปฏิบัติตามนะคะอันที่3คือการไม่ใช้ คลื่นความถี่ตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาตเช่นได้รับอนุญาตในกิจการชุมชนหรือสาธารณะแล้วไปใช้ในลักษณะของธุรกิจนี่ถือว่าเป็นการไม่ดำเนินการตามวัตถุประสงค์ที่ได้รับอนุญาตตั้งแต่ต้น หรือการฝ่าฝืนเงื่อนไขการประกอบกิจการในเรื่องต่างๆที่ได้มีการกำหนดไว้แนบท้ายใบอนุญาตและสุดท้ายก็คือในลักษณะของกิจการบริการทางธุรกิจที่ทำการผูกขาดหรือก่อให้เกิดความไม่เป็นธรรมในการแข่งขันในกิจการกระจายเสียงก็คณะกรรมการก็จะมีคำสั่งให้แก้ไขหรือปรับปรุงหรือให้ระงับการกระทำดังกล่าวนะคะทั้งหมดนี้ทั้ง7หมวดเป็นสรุปสาระสำคัญของร่างประกาศฉบับนี้ค่ะและสุดท้ายเป็นในเรื่องของภาคผนวกนะคะที่ได้กำหนดค่าธรรมเนียมการขออนุญาตใช้คลื่นความถี่ไว้ค่ะ ซึ่งในภาคผนวกเองก็จะมีการกำหนดนะคะในเรื่องของการใช้งานคลื่นความถี่ว่าประเภทการใช้งานคลื่นความถี่ในกิจการบริการสาธารณะในกิจการบริการชุมชนและกิจการบริการทางธุรกิจค่ะจะมี ค่าธรรมเนียมนะคะสำหรับการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ไว้แตกต่างกันนะคะสำหรับระบบ FM นะคะ AM และ FM ที่เป็นคลื่นกำลังส่งตามปกตินะคะก็จะอยู่ที่ 5,000 บาทค่ะสำหรับ FM กำลังส่งต่ำอยู่ที่ 2,000 บาทกิจการบริการชุมชน 500 บาทกิจการบริการทางธุรกิจนะคะก็จะเป็น สำหรับ FM นะคะจะอยู่ที่ 10,000 บาทและ FM กำลังส่งต่ำจะอยู่ที่ 7,000 บาทค่ะ ประเด็นการรับฟังความคิดเห็นนะคะที่เราจะมีการรับฟังความคิดเห็นตามร่างประกาศฉบับนี้นะคะก็จะมีประเด็นการรับฟังความคิดเห็น ในประเด็นที่กำหนดไว้ตามหมวดต่างๆนะคะของประกาศนะคะ เราจะแบ่งประเด็นออกเป็นทั้งหมด 9 ประเด็นด้วยกันนะคะประเด็นแรกก็จะเป็นประเด็นในเรื่องของ ที่มานะคะประกาศผลบังคับใช้และคำนิยามประเด็นที่2จะเป็นในเรื่องของหมวดที่1ค่ะว่าด้วยการใช้งานคลื่นความถี่และการพิจารณาการใช้งานคลื่นความถี่ประเด็นที่3จะเป็นในเรื่องของประเภทใบอนุญาตและอายุใบอนุญาตประเด็นที่4จะเป็นในเรื่องของกระบวนการวิธีการไม่ว่าจะเป็นการประมูลหรือวิธีการอื่นนอกจากการประมูลประเด็นที่5จะเป็นการ รับฟังในเรื่องของการขอรับอนุญาตที่กล่าวถึงคุณสมบัติลักษณะต้องห้ามนะคะการยื่นการชำระค่าธรรมเนียมการพิจารณาคำขอ ประเด็นที่6จะเป็นการพิจารณาหรือกล่าวถึงในเรื่องของ การประกาศผู้ชนะการประมูลการชำระค่าธรรมเนียมการแจ้งสิ่งอำนวยความสะดวกของผู้ชนะการประมูลหรือผู้สมควรได้รับอนุญาตและการออกใบอนุญาตนะคะประเด็นที่7เป็นเรื่องของสิทธิและหน้าที่ของผู้รับอนุญาตประเด็นที่8เป็นเรื่องของการกำกับดูแลและประเด็นที่9เป็นเรื่องของภาคผนวกกไก่ค่ะซึ่งประเด็นการรับฟังความคิดเห็นต่างๆนะคะก็เดี๋ยวเราจะมีการให้แสดงการรับฟังความคิดเห็นในตอนท้ายของการที่ได้มีการอธิบายร่างประกาศทั้ง6ฉบับจบแล้วนะคะแล้วก็จะมีการเปิดรับฟังความคิดเห็นผ่านทางระบบออนไลน์นี้นะคะและนอกจากนั้นก็สามารถผ่านทางโทรสารอีเมลหรือจดหมายลงทะเบียนได้จนถึงวันที่15สิงหาคมนะคะทั้งนี้การนำเสนอการสรุปสาระสำคัญทั้ง6ฉบับเราก็จะได้มีการเผยแพร่ผ่านทางสื่อสาธารณะเพื่อที่จะให้ผู้ที่ไม่สามารถที่จะเข้ารับฟังในวันนี้มีโอกาสได้รับฟังในช่วงระยะเวลาหลังจากนี้ได้แล้วสามารถแสดงความคิดเห็นมาได้จนถึงวันที่15สิงหาคม 2564 เวลา 16:30 น.ในทุกๆช่องทางค่ะ ทั้งหมดนี้ก็เป็นสรุปสาระสำคัญของร่างประกาศฉบับในเรื่องของการอนุญาตให้ใช้งานคลื่นความถี่ค่ะขอบพระคุณค่ะ